สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับวันอาทิตย์ที่ สิบสาม ตุลาคมนะครับ ยี่สิบนาฬิกาเจ็ดนาทีครับเราดูภาพรวม XAU ในสัปดาห์นะครับ ก่อนอื่นนะเราไปดู อีเวนต์ในสัปดาห์หน้านิดหนึ่งนะสัปดาห์หน้าเนี่ยนะครับเรา มีอะไรบ้างที่มีสำคัญนะครับก็ ถ้าดูวันจันทร์นะ วันจันทร์อาจจะไม่มีอะไรมากนะครับเพราะว่า แบงก์อเมริกาหยุดเนาะ นะครับวันอังคารนะวันอังคารก็ อาจจะมี Empire State Manufacturing Index นะครับ ตอน ทุ่มสามสิบนะ ค่านี้นะครับ นะครับวันพุธวันพุธเรามี Import Price Index นะครับแต่ว่าดู Impact มันน้อยนะ นะครับ Impact Impact ไม่มากนะ นะครับแล้วก็วันพฤหัสพฤหัส ตัวเลขค่อนข้างจะเยอะนิดหนึ่งครับ วันพฤหัสมีหลายช่วงนะ เป็นตัวเลข ยู เอส ดี มีทุกสามสิบนะมี Retail Sale มี Unemployment Claim Unemployment Claim เคลมว่างงานประจำสัปดาห์นะอันนี้มีทุกสัปทุกทุกทุกสัปดาห์นะวันพฤหัส มี Feeling Fed Manufacturing Index นะครับอันนี้โดยตรงนะ ตรงนะครับ แล้วก็มีประธาน อี ซี บี ด้วยนะครับอันนี้อ้อม นะครับแล้วก็ สามทุ่ม สองทุ่มสามทุ่มมีตรงๆอีกนะ นะครับวันพฤหัสตัวเลขค่อนข้างเยอะนะ นะครับวันศุกร์ วันศุกร์มี Building Permit ขออนุญาตก่อสร้างนะครับ Housing Start นะครับเริ่มก่อสร้าง นะครับแล้วก็ Member เอฟ โอ เอ็ม ซี นะก็พอมีพอมี นะครับตั้งแต่ ตั้งแต่ทุ่มครึ่งนะ อ่านะครับสรุปว่า สัปดาห์หน้าวันจันทร์วันเดียวนะที่ไม่มีตัวเลขที่ไปจาก ยู เอส ดี นะครับแต่ว่า เนื่องจากว่ามันราคามัน มันหยุดไปสองวันเนี่ยนะครับเวลาเปิดวันจันทร์เนี่ยบางทีไอ้เรื่องสงครามมันยังเกิดขึ้นอยู่นะ มันอาจจะเปิดแก็บขึ้นก็ได้นะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูกราฟกันนะ นะครับทีนี้ภาพเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว นะครับภาพเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมันปิดสัปดาห์ยังไงนะครับไปดู อ่าเราไปดูเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนิดนึงนะครับสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเรามีตัวเลขสำคัญอยู่ตอน ทุ่มสามสิบนะครับอ่าตัวเลขมองเป็นบวกกับทองนะมองขึ้นต่อไปทาง ห้าสิบห้าหกศูนย์นะ นะครับตัวเลขของตอน ทุ่มครึ่งมันเป็นตัวเลขของ อ่า Core พี พี ไอ แล้วก็ PPI นะครับปรากฏว่า ตัวเลขคาดการณ์ค่าแรกเนี่ย Core PPI นะครับมันเป็นตามคาดนะครับอันนี้ก็มองเป็นลบกับดอลลาร์เล็กน้อยนะ แต่ค่าที่มีลบมากกว่าก็คือตัวของ PPI รายเดือนนะครับคาดการณ์ไว้ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง ใช่ไหมออกจริง ศูนย์จุดศูนย์ นะครับอันนี้คือต่ำคาดต่ำคาดก็มองเป็นลบ ถ้ามองตาม sentiment ตัวนี้ผมมองว่ามันจะเป็นลบเข้าไปสองค่าไปที่ดอลลาร์ XAU มันก็น่าจะวิ่งขึ้นนะอะไรประมาณนี้นะ นะครับแต่ว่าในบริเวณที่ประมาณหกสิบหรือเจ็ดสิบเนี่ย มันอาจจะเป็นโซนต้านนะครับผมคิดว่ามันอาจจะมีติดบ้างนะ นะครับคือถ้าดูตามรูปเนี่ยถ้าดูตามตัวเลขที่ออกเนี่ย มันก็ควรจะขึ้นต่อนะ ไปทิศทางนี้นะ แต่ว่าในสองโซนเนี่ยหกสิบกับเจ็ดสิบเนี่ยมันเป็นเลขเนี้ยสำคัญมันอาจจะมีย่อ นะครับเดี๋ยวไปดูกราฟล่าสุดกัน นะครับกราฟล่าสุดไปดู เอ็ม ที ไฟว์ ครับ อ่าคือตอนนี้นะครับอ่า sentiment ของ อ่าสงครามฝั่งของอิสราเอลแล้วก็ ฝั่งที่เป็นคู่กรณีเขาอยู่เนี่ยเขายังมี ประเด็นกันอยู่เรื่อยๆนะครับบางที ราคาทองคำอาจจะกระชากไปต่อก็ได้นะ นะครับแต่ว่าถ้าดูตามเทคนิคตอนนี้นะ นะครับเมื่อคืนเนี่ยย้อนดูเมื่อคืนวันวันศุกร์ก่อนนะ คือวันศุกร์เนี่ยมันคือการที่ เขาขึ้นไปต่อใช่ไหมครับ จากก้อนนี้ฮะ นะตอนทุ่มสามสิบก็คือก้อนนี้ สิบเก้าสามศูนย์นะ แต่ว่าจากข้อมูลก่อนหน้าเนี่ยเราเห็นการเคลื่อนที่ของแนวโน้มมันเป็น ถ้าเรามองอย่างง่ายก็เห็นว่ามีการ swing high swing low ใช่ไหมครับแล้วก็วิ่งยาวมานะ นะครับในขึ้นก็มีย่อบ้างนะ นะครับจริงๆถ้าจากข้อมูลตรงนี้เราถ้าใครตามผม นะครับไม่ว่าช่องทางไหนนะนะครับถ้าเราเห็นว่ารูปเนี่ย รูปพวกนี้ครับ นะครับหรือว่า รูปพวกนี้นะ นะครับมันก็คือการ เคลื่อนที่ในภาพใหญ่นะครับอันนี้ถ้าใครมองภาพนี้ตั้งแต่สองวันที่แล้วเนี่ยคือแนวโน้มมันมาทางนี้ได้นะ แต่ว่าในในภาพเล็กๆมันอาจจะ อาจจะมีย่อบ้างใช่ไหมนะครับถ้าของเมื่อคืนวันศุกร์เนี่ยมันไปถึงใช่ไหม แล้วตอนนี้อาจจะย่อหรือเปล่านะเดี๋ยวก็ต้องมาตามดูนะครับ ถ้าแนวโน้มหลักๆมันเป็นแบบนี้ก็จริงแต่ว่าในภาพรองมันมันน่าจะประมาณไหนเราก็ไปดู ภาพปัจจุบัน นะครับ ก็ถ้าจากข้อมูลก่อนหน้าที่เราเห็นเนี่ยนะครับ การที่เขาทำ low ไว้ก่อนหน้าใช่ไหมครับ แล้วก็มีการยก high ขึ้นมา หลังจากนั้นก็มีการ sideway down ลงมาทำ low นะครับ แต่สังเกต low มันยกใช่ไหม อันนี้เป็น pattern ของทิศทางขึ้นแล้วมันก็จะ new high ขึ้นมานะครับ ไอ้ที่ new high ขึ้นมาเนี่ยเราก็ใช้ Fibo วัดเป้าหมายคร่าวๆนะ ใช้นี่นะ แผ่นนะครับ คลิก low ก่อนนะ คลิก high นะครับ แล้วก็มาวาง low ที่ยกนะ เวลาเรามองเป้าหมายนะครับ เราก็จะมองจากแนว Fibo ศูนย์ขึ้นมาร้อยอยู่นี่ใช่ไหม ผ่านร้อยแล้วนะครับ พอผ่านร้อยเสร็จเราจะมองส่วนถัดมาที่ร้อยยี่สิบสามจุดหกร้อยสามแปดสองและร้อยหกจุดแปดพอดีเป๊ะนะครับพอมาเจอตรงนี้ใช่ไหมครับ แท่งที่หนึ่งหนึ่งชั่วโมง แท่งที่สองนี่ยืนไม่ไหวใช่ไหมแท่งสามย่อลงมา คืออันเนี้ยโดยส่วนใหญ่เวลามันไปติดโซนสำคัญพวกนี้นะครับ มันอาจจะมีย่อนะนะครับ ก็อาจจะมีกลุ่มหนึ่งที่เขามองว่ามันถึงโซนสำคัญแล้วก็อาจจะต้อง action sell ลงมานะครับ หรือว่าด้วยหลายเหตุผลนะครับ แต่อันนี้ถ้าโดยเทคนิคเนี่ยผมพบบ่อยมากว่ามันจะไปติดโซนพวกนี้ ก็เลยบอกให้ระวังโซนพวกนี้ไว้นะนะครับ ก็คือวันนี้มันเป็นข้อมูลของวันศุกร์ใช่ไหมครับ แต่ว่าเราหยุดอยู่สองวันใช่ไหมวันหยุดทำการนั่นก็คือ holiday นะครับ วันไหนครับ เสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะทีนี้มันจะเกิดการอั้นของข้อมูลอยู่สองวันใช่ไหมเนี่ยไอ้สองวันนี้แหละนะครับ มันมีโอกาสที่จะเปิดขึ้นหรือเปิดลงหรือออกข้างๆได้ เป็นได้ทั้งสามเคสนะครับ ถ้าเป็นเปิดขึ้นนะครับสงมันต้องมีอีเวนท์ที่มันเป็นบวกกับทองมากๆ เช่นมีสงครามใหญ่ๆนะครับ หรือว่ามันมีอะไรที่จะให้เกิดความรุนแรงของในทางลบกับเศรษฐกิจนะครับ ทองคำมันจะเปิดกระโดดแล้วก็วิ่งขึ้นไปเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเสาร์อาทิตย์นี้ผมไม่รู้ว่ามันมีอะไรรุนแรงหรือเปล่า ถ้าไม่มีรุนแรงมันก็อาจจะเปิดแล้วก็แกว่งออกข้างไปก็ได้ แล้วก็รออีเวนต์ใหม่นะครับ หรือว่าอาจจะมีอะไรที่เป็นคลี่คลายในเชิงที่มันเป็นลบกับสงครามเนี่ยนะครับ มันอาจจะเปิด gap ลงก็ได้นะครับเราพบบ่อยมากในกรณีที่มันหยุดเสาร์อาทิตย์เนี่ยอีกวันหนึ่งเนี่ยโน้มมันเปลี่ยนเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันถึงส่วนสำคัญแล้วด้วยตรงนี้นะครับมันอาจจะมียอดได้หรือเปล่านะนะครับ ทีนี้การเกณฑ์การที่เปลี่ยนแนวโน้มเนี่ยนะครับนะครับ เราอาจจะเห็นว่ามันมีแรงขายที่มากพอนะครับ แล้วก็หลุด low ก่อนหน้า อันนี้ก็จะมองว่าย่อลึกนะครับ หรือพอย่อหลุด low ถัดมาตรงนี้นะครับ เมื่อกี้เราสันนิษฐานว่าการฟอร์มตัวราคามันเป็นแบบนี้ครับ การยก high ยก low ใช่ไหม แล้วก็ทำ high ถัดมาแบบนี้นะครับหนึ่งสองสามนะครับ ไอ้ตำแหน่งสามเนี่ยมันขึ้นมาตรงส่วนสำคัญ มันก็เลยมีย่อบ้างนะครับ แต่ถ้าแนวโน้มมันจะเปลี่ยนเนี่ยมันก็ควรหลุดมาทดสอบ low ตรงนี้นะครับ ซึ่งมันลึกพอสมควรนะครับ แต่ว่าถ้าถามผมตอนนี้ผมคิดว่าอาจจะยังไม่ถึงนะ เวลาเราจะดูว่ามันย่อลึกไม่ลึกเนี่ย เราอาจจะต้องมองจาก low ก่อนหน้ามาก่อนนะ ถ้า low ก่อนหน้าเนี่ยจะเห็นว่ามันขึ้นแบบนี้อยู่นะ นะครับ ถ้าเราไปดูใน time frame เล็กกว่านี้เราจะเห็น detail เนี่ยว่ามันขึ้นขึ้นย่อๆอยู่ นะครับ ถ้าเขาย่อลึกหลุด low เนี่ย นะครับซึ่งอยู่ประมาณ อ่าประมาณสองหกสี่ศูนย์นะครับ อันนี้มันอาจจะย่อลึก นะครับ ฉะนั้นก็ถ้าเรามองแนวโน้มไม่ออกรอดูก่อนก็ได้นะ นะครับ เช้าวันจันทร์เนี่ยดูราคาเปิดน่าจะตอบอะไรได้มากกว่านี้ แต่เบื้องต้นเนี่ยที่ยกตัวอย่างนี้ให้ดูว่า อ่ามันมีโอกาสติดตามโซนพวกนี้ไง โซนไหม อ่ามันขึ้นขึ้นมาฟอร์มตัวขึ้นมาเนี่ย มันอาจจะติดสองโซนสำคัญที่ฟิโบนัชชีนี้นะครับ ปรากฏว่า ภาพเมื่อวันศุกร์มันติดตรงร้อยหกสิบแปดเปอร์เซ็นต์พอดีใช่ไหม อ่า คือไอ้ตรงนี้เนี่ยถามว่าผมจะมา พูดตามหลังได้ไหมก็ก็ได้ แต่ว่าในความจริงคือเรามองอยู่แล้วว่ามันจะมีโซนสำคัญอยู่โซนนี้เห็นไหม นะครับ แล้วก็ไอ้ตอนอัปเดตไปใหม่เนี่ย ใช่ไหมครับ มันก็ยังมีตัวเลขนี้อยู่ใช่ไหม คือเราอยากให้จ้องโซนสำคัญไว้นะครับ ถ้าใคร ลองวัดเป้าหมายตามผมดูนะ คือเราจะได้ตัวเลขเดียวกัน นะครับ เนี่ย ตัวเลขเดียวกันเลยนะ แบบนี้นะ นะครับ ซึ่งมันจะช่วยเราสามารถที่จะ วัดเป้าหมายได้นะครับ ว่ามันมีโอกาสจะไปตรงนั้นนะครับ แล้วก็การจะไปถึงไม่ถึงเนี่ยเราก็ค่อยถือยกตัวอย่างเช่นนะ นะครับ ถ้าเราถือหน้า buy อยู่เขาฟอร์มตัวเป็นการยก high ยก low ขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยนะ เวลาเราอาจจะเข้า buy ในตำแหน่งที่เราได้เปรียบแล้วเนาะ เราอาจจะได้กันทุน ถ้าเรารู้ว่า ที พี มันน่าจะมาทางนี้ใช่ไหม เราก็อาจจะได้กันทุน buy นะครับ เวลามันขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เราก็กันทุนไปเรื่อยๆเงี้ย แล้วสุดท้ายมันก็มีโอกาสจะถึง ที พี ใช่ไหมนะครับ แต่ว่าถ้าเราเทรดอยู่แล้วเราไม่รู้แผนเลยว่า ที พี เราควรเป็นเท่าไหร่เนี่ยนะครับ เราก็ไม่รู้ว่าจะตั้งตรงไหนนึกออกไหม นะครับ แล้วก็บางทีเราก็ไม่กล้าเทรดด้วย นะครับอ่าทีนี้การเทรดด้วยเทคนิคด้วยพื้นฐานเนี่ยประกอบประกอบกันเนี่ย เดี๋ยวเราลองอใช้สูตรนะครับดู ว่า ถ้าเราใช้เทคนิคนะบวกกับ พวกข่าวนะครับบวกพวกอีเวนต์อะไรที่สำคัญสำคัญเนี่ยมันจะช่วยเราเทรดง่ายขึ้นนะ นะครับ ก็ลองดูแล้วกันว่าสูตรที่เหมาะสมสำหรับตัวเราคือแบบไหน แต่ว่าโดยส่วนตัวผมนะผมคิดว่าบางทีมันต้องใช้ด้วยกัน เพราะว่าบางทีแนวโน้มหลักมันขึ้นแบบนี้ก็จริง แต่ว่าแนวโน้มรองมันอาจจะมีอีเวนท์ที่มาจากข่าวระหว่างวันนะครับ ตามปฏิทินเนี่ยมันมีผลให้ราคามันผันผวนระยะสั้นนะครับ แต่ว่าแนวโน้มมันยังคงเดิมอะไรประมาณนี้นะ ซึ่งบางทีไอ้ข่าวระหว่างวันตัว ตัวพวกนี้นะ ตัวที่ผมยกตัวอย่างให้ดูตอนแรกเนี่ยพวกเนี้ย ไอ้พวกที่มาตามเวลาพวกเนี้ย เนี่ย มันก็จะมีผลในช่วงสั้นๆนึกออกไหม แต่ว่าถ้าลองนึกดูนะว่าไอ้ถ้าไปดูตั้งแต่วันพฤหัสวันศุกร์เนี่ย ทองคำมันขึ้นแบบนี้ขึ้นมาใช่ไหมแสดงว่าแนวโน้มมันคืออะไรครับแนวโน้มมันคือขึ้น ใช่ไหม แต่ว่าพอไปถึงส่วนสำคัญมันอาจจะมีย่อบ้างตามอีเวนต์พวกนี้ อะไรประมาณนี้นะ อ่าเป็นได้ทั้งทิศทางขึ้นทิศทางลงนะครับ ขึ้นอยู่ว่าบริบทตอนนั้นเป็นอะไร นะครับ ก็คือถ้า แนวโน้มมันคือ อ่าให้ดูแบบนี้นะ คือถ้าเรามองแนวโน้มเนี่ยอ่าสองวันเนี้ยพฤหัสศุกร์เนี่ยมันคือมาทางนี้ใช่ไหม มันอาจจะมีย่อแบบนี้ครับ แต่ว่าถ้าสลับกันนะ ในทิศทางลงเหมือนกันเนาะ เนี่ย คือแนวโน้มมันคือลงเนี่ย แต่ว่ามันจะมีการแกว่งราคาเนี่ย มันก็จะเกิดตามที่ข่าวในช่วงเวลานั้นๆออกนะครับ มันก็จะเกิดความผันผวนนี่แหละ นะครับ แนวโน้มหลักมันคืออะไรนะครับ แนวโน้มหลักก็คือถ้าจากนี้มานี่คือลงใช่ไหม จากนี้ไปนี่คือขึ้นใช่ไหม แต่สังเกตไหมครับว่าในในในลงเนี่ย มันก็มีเด้งๆเหมือนกันนะ นะครับ ในขึ้นมันก็มีย่อๆเหมือนกันนะครับ แนวโน้มหลักคือขึ้น แนวโน้มรองคือย่อ ฝั่งนี้แนวโน้มหลักคือลง แนวโน้มรองคือคือเด้งนะครับ อ่า อย่างเงี้ยถ้าเราถ้าเรามองสามารถมองมันได้ออกเนี่ย เราก็จะสามารถเทรดในรอบที่โตกว่าได้นึกออกไหมครับ นะถ้าในกรณีที่เรามองแนวโน้มไม่ออก อ่าแนวโน้มมันลงใช่ไหมแต่เราไปเล่นหน้าบายเป็นหลักเนี่ยมันก็จะลงเรื่อยๆนึกออกไหมครับอันนี้แนวโน้มมันเป็นขึ้นใช่ไหมแต่ถ้าเราไป sell มันก็จะลากไปเรื่อยๆนึกออกไหม นะครับฉะนั้นก็อันนี้เราต้อง นะหาวิธีสังเกตแนวโน้มนะครับด้วยเทคนิคด้วยพื้นฐานด้วยอีเวนต์เนี่ย เราเราถนัดศาสตร์ไหนก็เอามาใช้นะ นะครับเพราะว่าการเทรดนะครับถ้าเรามองแนวโน้มออกเนี่ยโอกาสที่เราจะชนะมี เนี่ยไหมครับแนวโน้มรองมันเป็นอาจจะเทรดได้สั้นๆนะครับเพราะว่ามันจะคงอยู่ไม่นานนะครับแนวโน้มหลักมันจะอยู่นานกว่าซึ่งมันจะทำให้เรากำไรได้ก้อนโตกว่าเนี่ยไหมครับ ซึ่งในทางกลับกันก็คือถ้าเราผิดทางเนี่ยเราจะเสียหาย ในจำนวนที่มโหฬารนะครับแต่ถ้าเราถูกเนี่ย มันก็ควร ถือไปตามแนวโน้มที่ควรจะเป็นใช่ไหมครับถ้างั้นก็ไอเดีย XAU รายสัปดาห์ประมาณนี้นะเดี๋ยวเปิดราคาวันจันทร์อัปเดตเพิ่มเติมคลิปพักเช้าพรุ่งนี้นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ